สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยทุกท่านนะครับ คลิปต่อเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือผมเปิดแอร์1ตัวนะครับ แล้วก็ ไฟไม่พอนะครับ ใช้แผง4แผงนะครับ แผงซ้ายมือเป็น off-grid นะครับ ผมใช้ 330 วัตต์นะครับ2แผงแล้วก็ 340 วัตต์2แผงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็คือเป็น 340 วัตต์อีก2แผงนะครับ เป็นรวมทั้งหมด 6 แผงนะครับสำหรับ ออนกริดนะครับ ก่อนที่จะ มา เสียบเข้าเครื่องนะครับ ต้องมาเช็คไฟก่อนนะครับ ก็ ด้านบนนะครับ ผมต่ออนุกรม 6 แผงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า โวลต์จะได้เท่ากับกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมสับ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ไฟนะครับได้ 232 โวลต์นะครับ เป็น DC นะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ นี่นะครับผมต้องเช็คก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู nameplate ตรง ด้านข้างเครื่องนะครับ ว่าเขาใช้ได้กี่โวลต์นะครับ ในนี้เขาบอกว่าได้ที่ 550 โวลต์นะครับ DC input voltage นะครับ 550 โวลต์นะครับ ตอนนี้ 6 แผงนะครับ 6 แผงก็ได้อยู่ที่ 232 โวลต์นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ เกินของ ที่ ออนกริดรับได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการต่อสายไฟ DC เข้าไปนะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ มันก็จะมีล็อกนะครับ ก็มีเสียง เพื่อจะล็อกนะครับ แล้วก็ผมก็จะสับเบรกเกอร์ AC ลงก่อนนะครับ แล้วก็สับ เบรกเกอร์แผงนะครับ 232 โวลต์ขึ้นไปนะครับ รอเครื่องทำงานเช็ค สภาพสักพักนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี เช็คก็คือ run นะครับ run แต่ตอนนี้ขึ้น fault นะครับ เพราะว่า มันมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ตอนนี้ Wi-Fi ที่ผมต่อไว้ก็ขึ้นสถานะนะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวสับเบรกเกอร์ AC ขึ้นมานะครับ สับเบรกเกอร์ AC นะครับ เครื่องก็จะเช็คมันจะได้ยินเสียงรีเลย์นะครับ แล้วก็รอประมาณ 60 วินาทีนะครับ ในการเช็คถ้า จอมันดับก็ มันจะพักหน้าจอนะครับ ก็กด เข้าไปดูได้นะครับ ช่วงนี้ก็รอประมาณ 60 วินะครับ อันนี้ก็ 4 3 2 1 นะครับ แล้วเครื่องก็จะ run นะครับ มันจะมีเสียงรีเลย์ สัมผัสอยู่ด้านในเครื่องนะครับ ไฟที่เข้ามาในเครื่องนะครับ มันจะไม่ขึ้นเป็นแบบ 800 900 วัตต์ เป็น 1,000 วัตต์เลยนะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ เป็น ทีละ 10 วัตต์ 20 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ 300 วัตต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวกด กลับมาที่หน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ 600 วัตต์ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เครื่องก็จะค่อยๆทำงานนะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปเปิดแอร์นะครับ
เหี่ยวเบิด
12,000 BTU นะครับ ก็ตอนนี้เปิดที่ 26 องศานะครับ มาดูมิเตอร์นะครับ มิเตอร์นี่คือนิ่งเลยนะครับไม่ขยับเลยนะครับ เพราะว่า ไฟในการผลิตเพียงพอนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ 200 โวลต์นะครับ PV นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 200 โวลต์นะครับ กระแส โทษทีครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้คือ 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์ นะครับ ก็คือตามที่โหลดใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูแอปนะครับ แอปที่ผมพาติดตั้งนะครับ ในแอปมันก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น real time นะครับ มันก็ขึ้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้โหลดที่บ้านใช้ 1,000 วัตต์นะครับ แล้วก็แผงผลิตได้ 1,000 กับ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ 20 วัตต์ แต่ว่าผมใส่กันย้อนนะครับมิเตอร์ก็จะไม่หมุนย้อนกลับนะครับ มาดูกราฟข้างล่างนะครับ มันจะมีสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ สีส้มคือ กำลัง การใช้งานของ ไฟบ้านนะครับ สีน้ำเงินก็คือ แผงที่ผลิตได้นะครับ ก็คือเมื่อเช้าอ่ะผมต่อแค่4แผงนะครับ ตอนนี้ต่อ6แผงนะครับ ก็เพียงพอสำหรับ ในการใช้แอร์1ตัว แล้วก็ตู้เย็น2ตัวนะครับ ที่อยู่ในบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ